สวัสดีค่ะ ดิฉันภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ ในนามสำนักพิมพ์บ้านแม่มด แล้วก็นีโอกรุ๊ปนะคะ วันนี้เป็นบรรยากาศสบายๆที่ดิฉันจะมาขอ พูดคุยกับอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะ เรื่องชีวิตประจำวันที่อาจารย์ยังต้อง สอนหนังสือลูกศิษย์ลูกหาค่ะ อาจารย์คะปัจจุบันนี้อาจารย์ยังสอนหนังสืออยู่หรือเปล่าคะอาจารย์
ปัจจุบันนี้ ก็ยังสอนอยู่แล้วก็ผมก็นำมานั่งนึกอยู่ว่า
ค่ะ
เวลานี้ผมก็อายุมากแล้ว
ค่ะ
บางคนผมสอนจบไปแล้ว ก็มีคนอื่นมาแทนก็คนใหม่มา
ค่ะ
ที่จบก็ออกไปที่ใหม่ก็เข้ามาผมเลยนั่งนึกว่าเอ๊ะผมจะสอนอยู่ถึงอายุเท่าไหร่ได้
ค่ะ แต่แล้วตอนนี้อาจารย์สอนวิชาอะไรบ้างคะอาจารย์
ผมไม่กำหนดวิชา
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นประเภทก็ มีอยู่สองประเภทคือ
ค่ะ
โหราศาสตร์ไทยกับโหราศาสตร์สากล
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่เขา สนใจจะเรียนเรื่องอะไรนั้นผมก็สอนตามเรื่องที่เขาสนใจ
ค่ะ ก็คือตอนนี้ก็อาจารย์ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหามาเรียนนะคะ เนื่องจากว่าบางทีคนที่ไม่ทราบว่าอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมสอนวิชาอะไรบ้าง ก็คือสอนโหราศาสตร์ แล้วก็สอนเนื้อหาความรู้ที่ คนสนใจ แล้วก็ถ้าอาจารย์สอนอะไรให้ได้ อาจารย์ก็จะสอนให้ใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ผมเขาบอกณที่นี้ก่อนว่า ถ้าคนสนใจเรื่องการพยากรณ์ ผมไม่ได้สอนผมสอนเรื่องคำนวณ
ค่ะอ๋ออาจารย์สอนแต่เรื่องคำนวณอาจารย์ค่ะแล้วเวลา บรรยากาศในห้องเรียนถ้านักเรียน เรียนไม่รู้เรื่องแล้วก็การเรียนคำนวณมันยากอาจารย์มีวิธีสอนหรือวิธีแนะนำนักเรียนยังไงคะอาจารย์
คนที่เรียนไม่รู้เรื่อง ผมไม่มีวิธีการอะไรนอกจากสอนซ้ำ สอนซ้ำถามซ้ำ
อ๋อ ค่ะ
ให้ ผมถือหลักการว่า ผมต้องการสอนให้คนทำเป็น
ค่ะ
ทำเป็น
อืม
ถ้าสิ่งไหนยังทำไม่เป็น ก็ให้ทำให้เป็นซะก่อน
ค่ะ
ติดขัดตัวไหนผมจะบอกให้แต่มีบางคน
ค่ะ
ทำไม่เป็น แต่บอกว่า ไม่รู้ว่า ติดขัดอะไร อย่างนี้มันก็บอกยากอย่างเหมือนคนเราไปหาหมอบอกไม่สบาย <laughs> หมอบอกเป็นตรงไหนก็ไม่รู้เป็นอะไรปวดหัวปวดท้องไม่รู้
ค่ะ แล้วเวลาอาจารย์สอนนักเรียน อาจารย์ ดุไหมคะอาจารย์
พูดถึงดุไม่ดุ แล้วแต่ นักเรียนจะคิดแต่ว่าลูกผมว่าดุนะ ที่ความจริงเพราะผมดังโดยมากผมพูดเสียงดัง แต่ถ้า พอผมแต่ลูกผมสอนปั๊บ พอลูกทำไม่ถูกผมก็ เสียงดังขึ้น ไอ้ดังเนี่ย ไม่ได้เจตนาจะดุตามความตั้งใจนะคือว่า
ค่ะ
คล้ายก็จะเราจะเน้นให้ชัดๆเนี่ย
ค่ะ
แต่นี้เดี๋ยวลูกบอกพ่ออย่าดังสิเราก็เลยเถียงลูก ท่านบอกให้แกทำแกไม่มาย้อนทำ อะไรเดี๋ยวเราลูกกับพ่อ
ค่ะ
จนทั้งลูก พอลูกก็ทำไม่ได้ปั๊บเด็กกลัวพ่อดัง มันก็เลยรู้ว่าถ้ามันไม่อยากแสดงความโง่ให้พ่อเห็น <laughs> มันก็ไม่ค่อยเรียน แต่นี้สำหรับลูกศิษย์ นะผมก็บอกแล้วว่า บางทีผมขอโทษนะตอนไปพูดดังไปผมไม่ได้เจตนาว่าใครทั้งนั้นแต่ผม ติดใจว่า ถ้าหากว่า สอนอะไรแล้วไม่ได้อย่างใจผมจะดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นมันจะลืมตัวเพื่อเน้นเน้นเน้นให้มันเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
แต่ไม่ได้ดู
ค่ะก็ต้องบอกว่าตั้งแต่มาเรียนกับอาจารย์นะคะแต่เดิมเนี่ยเข้าใจว่าการเรียนโหราศาสตร์คำนวณก็คือจริงๆก็ต้องบอกว่ายากแต่อาจารย์จะมีวิธีการสอนหรือว่าเรียนอาจารย์จะสอนเสมอว่าให้คิดเป็นภาพแล้วอาจารย์ก็จะวาดรูปภาพให้ดูแล้วก็สอนการคำนวณก็ต้องบอกว่าจากเดิมที่เกลียดวิชาคำนวณก็มาเรียนโหราศาสตร์กับอาจารย์ก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วโหราศาสตร์มีหลักมีเกณฑ์สามารถคำนวณแล้วก็สามารถตรวจสอบได้นะคะแล้วก็จะบอกว่าจริงๆแล้วพอมาเรียนกับอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ใจดีค่ะเพียงแต่ว่าอาจารย์จะเสียงดังอย่างที่บอกไว้ นะคะแล้วก็ที่ผ่านมาอาจารย์ ประทับใจลูกศิษย์คนไหนคะถึงมีคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะเรียนตั้งแต่อาจารย์ยังไม่เกษียณใช่ไหมคะจนปัจจุบันนี้คุณพี่ท่านนี้ก็ยังเรียนอยู่
ถ้าพูดอย่างนี้ ก็หมายความว่า เขาไม่ได้หมายความว่าเขา ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
แต่เขาเรียนค่าเวลาก็ได้นะ
ค่ะ
เพราะ เขาอายุมากแล้วเขาเกษียณแล้ว
ค่ะ
เขาอาจจะมาเรียน ค่าเวลา ตอนนี้เนื่องจากคนมีอายุมากแล้ว ความจำมันจะสั้น นะความจำมันสั้นก็บางทีก็ต้องสอนแล้วสอนอีกไปอยู่ดีแต่ผมบอกว่า
ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงคนเรียนนานที่สุดมันก็ เกิน20 ปีอ่ะ <laughs> เกิ
โอ้เกิน20 ปีนะคะเพราะว่าอาจารย์สอนมาตั้งแต่
น20ปี
อาจารย์ยังไม่เกษียณสอนมาตั้งแต่ตอนนู้นที่อาจารย์ประยูรชักนำให้อาจารย์เข้ามาสอนโหราศาสตร์ให้ใช่ไหมคะอาจารย์
เนี่ย เมื่อผม บอกเลยว่า คนนานเนี่ยประมาณไม่น้อยกว่า20 ปีถ้าคนเร็วก็1 วัน
อืมค่ะอาจารย์ <laughs> แล้วก็
<laughs> มันมีสองประเภท
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้หนูอยากให้อาจารย์ฝากหรือว่าอาจารย์จะ ฝากแง่คิดหรือว่าสิ่งดีๆให้กับวงการโหราศาสตร์ที่อาจารย์อยู่ในวงการนี้มา เกือบ40กว่าปีได้ค่ะหนูจะอยากให้อาจารย์ ฝากแง่คิดดีๆไว้กับวงการโหราศาสตร์บ้านเราอะค่ะอาจารย์
เพราะ ในวงการโหราศาสตร์เนี่ยเนื่องจากผม มีลูกศิษย์ ทั้งสองประเภทคือ โหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์สากลรวมอยู่เนี่ย ก็มีคนสงสัยเสมอว่า จะตั้งคำถามว่าอย่างไหนแม่น
อืมค่ะ
ซึ่งอันนี้ผมถือว่า บางคนก็บอกว่าโหราศาสตร์สากล ดาวมันตรงฟ้า
อืมค่ะ
มันก็น่าจะแม่นหรือว่ามันมาว่าโหราไทยดาวไม่ตรงฟ้าก็ไม่น่าจะแม่น
ค่ะ
ผมรู้สึกว่า ในความเห็นของผมนั้นไม่มีอย่างไหนแม่นกว่ากัน
ค่ะ
เพราะว่าบางครั้ง ไทยก็ทายถูก
ค่ะ
บางครั้งสากลก็ทายถูก
ค่ะ
แต่ว่า อย่างไหน 100% ผมไม่เห็น ผมยังไม่พบ
ค่ะอืมค่ะอาจารย์
นะผมยังไม่พบ อย่าง ผมเคยพูดกับพลตรียูนกับพ่อกัน ผมก็เลยพูดว่า ถ้าหากว่า สามารถดูหมอได้แม่นจริงๆผมไม่ดูหมอ ผมจะไปเล่นพนันบอลพนันมวยหรือว่าคู่ไหนแพ้คู่ไหนชนะไม่ดีกว่าเลย แต่นี้เพราะมันไม่แม่นจึงไม่กล้าเล่น
อืมค่ะอาจารย์อืมถ้าอย่างนั้นก็คือ ทั้งหมดต้องบอกว่าเป็น ความกรุณาที่อาจารย์คิดค้นเขียนซอฟต์แวร์ไว้ให้กับพวกเราใช้ทำให้ต้องบอกว่าสิ่งที่การคำนวณยากๆในโหราศาสตร์นะคะแต่ทุกอย่างมีหลักมีเกณฑ์นะคะท่านที่ศึกษาอย่างจริงจังและถ่องแท้ก็จะทราบว่าโหราศาสตร์ทุกแขนงทุกสาขาวิชามีหลักมีเกณฑ์และ ความรู้ความสามารถของอาจารย์บุนนาคก็กรุณานำความรู้ภาคคำนวณยากๆมาคิดมาเขียนโปรแกรมช่วยเหลือพวกเราให้พวกเราใช้งานง่ายขึ้นค่ะ
เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนิดเมื่อกี้นี้ผมพูดไปว่า เพราะไม่แม่นจึงไม่เล่น ไม่ได้หมายความว่า ผมจะพูดว่าโหราศาสตร์ไม่แม่น
อืมค่ะ
มันเป็นทีที่ว่าไม่แม่นคือไม่แม่นทุกที
อืม
บางทีก็แม่นบางทีก็ไม่แม่น
อืมค่ะ
บางทีไทยแม่นบางทีสากลก็แม่น
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะเล่น บอลเล่นมวยทุกนัดนั้น ผมก็ ไม่เชื่อว่าจะได้กำไร
อ๋อเข้าใจค่ะอาจารย์ต้องการจะสื่อในลักษณะแบบนั้นค่ะ สุดท้ายนี้หนูก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะที่กรุณา สละเวลาแล้วก็ มาเผยแพร่ความรู้ที่เป็นวิทยาทานซึ่งปกติแล้วอาจารย์เป็นคนที่ชอบเก็บตัวแล้วก็มักจะถ่อมตัวด้วยซ้ำนะคะวันนี้ก็นับว่าเป็นความกรุณาให้กับวงการโหราศาสตร์ในทุกๆแขนงที่ มีคนหลายคนนะคะอยากจะมีโอกาสได้รู้จักตัวตนของพลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะวันนี้ก็อาจารย์ได้กรุณาให้ทางสำนักพิมพ์บ้านแม่มดแล้วก็ Neo Group นะคะได้มาอัดวิดีโอเพื่อจะเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนักโหราศาสตร์ได้ชมผ่าน YouTube นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์